สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Lucky ฟันธงวันนี้นะครับเรามาเจอกันเร็วนิดนึง เพราะว่าเรามีแมตช์กลางสัปดาห์
ใช่ครับ
เนาะของ BUFC นะครับ เป็นไงบ้างพี่นัดที่แล้วหลังจากที่เราไปบุกเอาชนะAir Force United มาได้ถึงบ้านเขาเลย
เขาเรียกว่าหักปากกาเซียนครับ
ไม่หักนะครับผมบอกแล้วว่า 3-2 เป๊ะ
อ่าเข้า อ่า
เห็นไหมว่าผมแม่นอันนี้แล้วพี่กี้เข้าไปกี่คู่ถูกไปกี่คู่
ผมจะถูกคู่สโต๊กกับแมนซิตี้ แล้วก็บุรีรัมย์
ฮะ
อ่า
ส่วนของผมนี่3คู่เหมือนกัน English Premier League ตัดไปเลยผิดหมด
อ่าครับ
ผมถูกบุรีรัมย์ถูก BG แล้วก็ถูก BU
แสดงว่าถูกมากกว่าผม
น่ารายการนี้รายการพี่นะพี่เดี๋ยวพี่ผมถูกมากกว่าพี่นี่ยังไง
อ้าวอะไรกัน ไม่เป็นไรครับอันนี้ทัศนะครับทัศ
โอเค
นะของเรา
มาว่ากันใหม่ของสัปดาห์นี้กันดีกว่า ว่ากันด้วยเรื่องกลางสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เรามี2เทป
เป็นกลางสัปดาห์ ครับผม
กลางสัปดาห์เทปนี้ที่เราดูกันอยู่นะครับ
เป็นเทปพิเศษ
ใช่ออกอากาศช่วงเช้าวันพุธไม่รู้จะมีใครดูทันหรือเปล่า
เรามาใช่
<laughs> ก่อนที่เราจะไปเชียร์แบงคอกยูไนเต็ดเจอกับราชบุรี
อ่า
ในวันพุธนี้นะครับ
จะแนะนำก่อนว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหน
ว่า วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับแต่เราเปลี่ยนจากสนามฟุตบอล มาเป็นอันนี้กีศูนย์กีฬาเวทที่เท่าไหร่นะพี่
กีฬาเวทหนึ่งครับ
ศูนย์กีฬาเวท1นะครับซึ่งปกติเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เห็นนะครับด้านหลังจะเป็นคอร์ตแบด
อเนกประสงค์ครับ
อเนกประสงค์นะครับแล้วก็มี
วอลเล่บาสได้หมด
บาสนะครับ และที่สำคัญสนามนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่ง และที่สำคัญนะครับ ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงอาคารกีฬาเวท1เนี่ย นอกจากจะเป็นอาคารอเนกประสงค์ให้เรามาตีแบดได้เล่นบาสได้แล้วเนี่ย ยังเป็นสนามเหย้าของทีมช้างไทยแลนด์สลัมเมอร์นะครับ ซึ่งเป็นทีมบาสเกตบอลที่ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์ลีกอาชีพของอาเซียน หรือเอเชียเนาะ
อ้าวผมไม่ทราบว่า
<laughs> อั
อันนี้ผมไม่
นนี้ยังไม่แม่นแต่ถือว่าเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ทำให้คนกลับมาเล่นบาสกันเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่สมัยโอ้ตั้งแต่เป็น10
สันทัดไม่สันทัดครับ ครับใช่ ใช่ครับ
ปีเนาะ
ได้ใช่ครับใช่
โอเคเรามาเข้ารายการของเราดีกว่านะครับวันนี้มีคู่ไหนบ้างพี่ที่เราจะมาเจาะลึกฟันธงกัน
วันนี้เราจะจับมาทั้งหมด5คู่อีกแล้วครับ
ครับผม
จะเอารวยอีกแล้วครับวันนี้5คู่
ครับลง100 เดียวรวยเลย
ลงร้อยเดียวไม่ใช่
ได้
เราจะไม่สนับสนุนการพนันนะครับ
ครับผมแต่พี่กี้ก็เล่นตลอดนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมแสดงทัศนคติเฉยๆนะครับ
โอเค ว่ากันเลยคู่แรกพี่ไอ้ศึก English Premier League 2 คู่วันนี้เอ้ยไม่ใช่สิ
ไม่ใช
วันนี้ไม่ใช่
่
English Premier League ครับวันนี้เป็น UEFA Champions League
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบอลถ้วยใหญ่สโมสรยุโรป
อ่า
คู่แรกจะเป็น
ว่าเลยพี่
โอลิมปิกมาร์เซย์
อ่ะฮะ
จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่ที่2จะเป็น ทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับปีศาจแดง เอซีมิลาน และจะเป็นไทยอีก2คู่ครับจะเป็น
ไทยพรีเมียร์ลีก
ไทยพรีเมียร์ลีกไทยพรีเมียร์ลีก SCG เมืองทอง เจอกับบางกอกกล๊าสนะครับ คู่ อีกคู่หนึ่งคู่ที่2คืออาร์มี่ยูไนเต็ด จะพบกับอีสานยูไนเต็ด
อืมครับ
และคู่สุดท้ายนะครับ จะเป็นคู่แบงคอกยูไนเต็ดเจอกับราชบุรีมิตรผล
ครับผม
ครับ
โอเคครับก็มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้
ครับ
โอลิมปิกมาร์เซยครับเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีมยอดทีมจากฝรั่งเศสกับเยอรมันเจอกัน
ครับ
พี่กี้มีความเห็นว่าไงบ้างพี่
จากสถิติแล้วนะครับช่วงนี้ทีมมาร์เซย์ เล่นฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะชนะแค่นัดเดียวแล้วจะมีแพ้มีเสมอด้วยนะครับ ทางด้านกลับกันบาเยิร์นมิวนิก แข่งมา5นัดชนะ5นัดรวด ยิงไปเกือบ20ประตูรวมแล้ว
เยอะ
แล้วผมดูแล้วว่า โอเคมาร์เซย์เล่นได้เปรียบเป็นการเล่นในบ้าน แต่บาเยิร์นมานัดนี้ มาลุกเต็มที่แน่นอน ผมว่านัดนี้บาเยิร์นน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับแต่ก็ชนะน่าจะ ไม่เกิน2ลูกครับ ฟันธงครับ
ครับผม เป็นบาเยิร์นชนะมาร์เซยนะพี่
ครับผม
ผมมองอย่างนี้ครับบอลเยอรมันเนี่ยสไตล์เขาจะเป็นบอลที่มีความรัดกุมสูง ทีมหนึ่งเพราะว่า นักเตะจะไม่ค่อยมีความโฉงฉางมากจะเล่นกันตามแผนเป็น pattern กันส่วนโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยฟอร์มหลังๆก็ลุ่มๆดอนๆเนาะ จะสู้ความแน่นอนของบาเยิร์นที่ตอนนี้ถือว่ากลับมาเป็นยอดทีมอีกครั้งหนึ่งได้
ค่อนข้างจะฮอต
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสกอร์เดียวพี่กี้ครับ บาเยิร์นน่าจะมาชนะถึง2ลูก 2-0 ครับ ครับผมและส่วนคู่ที่2ครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านคัมป์นูเจอกับปีศาจแดงดำแห่งอิตาลีครับเอซีมิลานซึ่ง บาร์เซโลนาเนี่ยอย่างที่บอกคือเป็นทีมเอเลี่ยน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยคือแบบโอ้โห ต้องยอมรับว่า ในช่วงนี้เนี่ยหาทีมที่จะมาต่อกรกับบาร์เซโลนาเนี่ยยาก
ใช่ครับใช่
ใช่ส่วนเอซีมิลานเนี่ยถ้าพูดถึงผลงานในแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาเนี่ย หลังๆช่วงปีหลังๆก็ไม่ค่อยจะบูมมาก
ครับ
แต่ว่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ฟอร์มล่าสุดนี่ ถ้าจะไม่ผิดมิลานจะชนะ4นัดเสมอ1นัดนะครับ5นัดหลังสุด แต่ทางบาร์ซ่าเนี่ย5นัดหลังสุดชนะหมดเลยนะครับ และเป็นการชนะ9นัดรวด9นัดรวดเลยนะครับ
9 นัดรวดนะฮะ
แต่อาจจะมีชนะทั้งน้ำตาหรืออาจจะชนะ
ใช่
ด้วยความยินดีของท่านต่อ
ยินดี
ทั้งหลายแหละอันนี้เราไม่พูดนะครับเราจะพูดถึงว่าชนะมา9นัดรวดนะครับ
ครับ
เจอกัน มาแล้วในรอบแรก
ใช่
ในกลุ่ม H
อืม
ก็คือผลในบ้านมิลานบาซ่าก็ไปยันเสมอมา 1-1พอกลับมาเตะที่บ้านบาซ่าเอาชนะไม่ได้3-2 ซึ่งค่อนข้างจะสูสี
อืมครับ อืม
แต่ผมดูแล้วแบบนี้ ความร้อนแรงของบาซ่า ช่วงนี้ยังไม่มีทีมใดจะหยุดได้ครับ
ครับ
ฟันธงเลยแล้วกัน บาซ่าชนะแต่ไม่เกิน1ลูกครับ
ชนะไม่เกินหนึ่งลูกนะครับ
ครับผมฟันธงครับ
ทีนี้ มาในทัศนะของผมเนี่ย แน่นอนครับบาซ่าเปิดคัมนู คนดูเกือบแสน นัดนี้อาจจะถึงแสนด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแมตช์ใหญ่
บิ๊กแมตช์
ทีมนึงเนี่ย ตอนนี้ในอันดับตารางเป็นอันดับ2ของศึกลาลิก้าสเปน
ครับ
อีกทีมนึงเนี่ยอันดับ1ของศึกกัลโช่เซเรียอา
ครับ
ถือว่าศักดิ์ศรีของสองทีมนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ เพียงแต่ว่า บาร์ซ่าได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้าน และ ฟอร์มที่ร้อนแรงขนาดนี้ ผมเชื่อว่า บาร์ซ่าสามารถเก็บชัยได้ เพียงแต่ว่าตัวแปรสำคัญเอซีมิลาน อาจจะวางแผนมาเพื่อยันเสมอไว้ก่อน แล้วค่อยกลับไปบ้านตัวเอง หรือ อาจจะใช้เทคนิคที่บอลอิตาลีถนัดที่สุดคือตีหัวเข้าบ้าน
คือได้หนึ่งประตู
ยิงปุ๊บอุด
เลย อ๋อ ครับ
ระหว่างบอลที่ เน้นการตั้งรับแล้วสวนกลับ กับทีมที่สร้างทีมขึ้นมาด้วยทีมเวิร์กจนได้ฉายาว่าทีมเอเลี่ยน ผมก็มองเหมือนมิกกี้คือ
ครับ
บาซ่าชนะแน่นอนสกอร์อยู่ที่น่าจะ ได้ถึง2-1เพราะผมเชื่อว่ามิลานน่าจะมีลูกทีเด็ด จากการโต้กลับ ตีหัวเข้าบ้านเนี่ยครับแต่บาซ่าเนี่ยจะเก็บความได้เปรียบทั้งที่การต่อบอลแล้วก็การบุก ที่แน่นอนกว่ารวมความได้เปรียบในความเป็นเจ้าบ้านด้วยผมให้คู่นี้เป็น 2-1
2-1ก็คือ แนวทางเดียวกันอีกแล้ว
แนวทางเดียวกันแต่สกอร์อาจจะไม่เหมือนกันเล็กน้อยครับผมกลับมาพูดถึงศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ
ครับ ครับ ไทยลีกบ้านเรา
ในสัปดาห์นี้มีแมตช์กลางสัปดาห์
ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยว รู้สึกช่วงสงกรานต์ก็จะมีการพักกันนิดนึงก็เลยต้องขยับร่นโปรแกรมขึ้นมานิดนึง
นี่เขา คล้ายๆกับพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าพักหนีหนาวหรืออะไรอย่างนี้เราพักหนีร้อนใช่ไหมครับ
อ๋อน่าจะเป็นอย่างนั้น เราพักไปสาดน้ำกลับบ้านเยี่ยมญาตินะมาเริ่มคู่แรกกันเลยครับผม
พักไปสัตว์ ครับ
สำหรับคู่แรกนะครับเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับบางกอกกล๊าส FC ครับ ทัศนะคู่นี้เป็นไงบ้างพี่ผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่
สำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับของ SCG เมืองทองนะครับ แข่งมา2นัด ชนะ2นัดรวด ชนะ BC เทโร3-1แล้วก็ชนะ การท่าเรือไทย FC 5-1ส่วนทาง BG นะครับ ผลงานชนะ1เสมอ1ก็คือชนะเทโรมา2-0ในนัดแรกนัดที่2จะเสมอชลบุรี1-1เรามาวิเคราะห์กันคู่นี้
ครับพี่
ผมดูแล้วเมืองทอง เล่น2นัดเสียประตูทั้ง2นัดเลย
อืม
ส่วน BG เล่นมา2นัดเพิ่งเสียไป1ลูกเอง
อืมครับ
ค่อนข้างกองหลังของ BG ค่อนข้างจะแน่นอนกว่า และ BG ออกไปเยือน SCG อยู่ในบ้าน SCG เมืองทองอยู่ในบ้านผมมั่นใจได้เลยว่าเขาต้องเปิดเกมรุกใส่เต็มที่ และ BG รอสวน ดูแล้วคู่นี้ผมไม่กล้าลงสกอร์นะครับ
อืม
ผมฟันว่า สกอร์ต่ำครับ อันตรงครับสกอร์ต่ำครับ
สกอร์ต่ำแต่ไม่กล้าฟันว่าใครน่าจะชนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค ในทัศนะของผมนะครับ SCG เมืองทองเนี่ย ในฤดูกาลที่แล้วเปิดบ้านเจอกับ BG เนี่ยถล่มเละ BG ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่า เป็นช่วง